นายกต้องเจออีกสาม hurdle อย่างน้อย อันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ต้องตัดสินใจว่าจะรับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านหรือจะยุบสภาก่อน
นะแต่อย่างไรก็ตามในประชาธิปัตย์ก็เลือดไหลออกเรื่อยๆเอกนัฏพร้อมพันธ์นะฮะก็ ลูกชายของกำนันสุเทพก็ลาออกจากประชาธิปัตย์อยู่มา เจ็ดแปด ปีก็ลาออกนะครับอีกหลายคนก็ทยอยลาออกหลังจากที่พีรพันธ์ลาออกก็ทยอยลาออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์กำลังเดินเกมพลาดก็หวังว่าเออจะเป็นคนมาแก้กฎหมายบัตรเลือกตั้งสองใบแล้วจะได้เปรียบผมเรียนย้ำนะไอ้เกมบัตรเลือกตั้งสองใบ ไอ้เกมเลือกตั้งสกสผู้ว่ากทมในช่วงระหว่างนี้ เป็น negative sum game ผลที่ออกมาฝั่งรัฐบาลจะเป็นลบไม่เชื่อคอยดู สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube และรับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็น ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองนะครับคราวนี้ทักษิณก็โผล่ขึ้นมาการโผล่ขึ้นมาของทักษิณ นะครับก็มีนัยยะที่สำคัญและตอนนี้ก็เริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการทั้งเพื่อไทย และทักษิณชัดเจนฮะ จะมีการเปิดตัวให้ลูกสาวของทักษิณเสนอตัวเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไปดูในเชิงปรากฏการณ์แล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
อันนี้เป็นซิงเกิลแรกของคุณโทนี่ในรอบ สิบ ปีนะครับ
สายตายังจับจ้องมองที่ดวงดาวดวงดาว สองเท้ายังคงเดินดินเหมือนกับวันนั้น ทุกข์และสุข หลั่งไหลผ่านชีวิตฉันชีวิตฉัน ผ่านพบเจอประสบการณ์ ไม่ซ้ำใคร ถามว่ามันเหนื่อยไหมกับที่ผ่านมา
เป็นไงฮะซิงเกิลแรกในรอบ
โอ้โฮ
สิบปี
มันมีราคา
ไม่เหมือนบางคนนะฮะ อยู่มา แปดปี
จ่ายไป
แต่งไปกี่เพลงจำไม่ได้สักเพลงเลยฮะ
รักและเกลียด ก้อนหินกับช่อดอกไม้ดอกไม้ สุดท้ายจะเป็นยังไง ก็ช่างมัน
จริงแล้วเนี่ยท่านนายกต้องเจออีกสาม hurdle อย่างน้อย อันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ต้องตัดสินใจว่าจะรับการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านหรือจะยุบสภาก่อน เพราะกฎหมายบอกว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นพับยุบไม่ได้ละถ้าแพ้โหวตก็ต้องลาออกอย่างเดียวเน้นนายกก็ต้องตรวจแถว มันไม่เหมือนตรวจแถวกองเกียรตินะตรวจแถวสสเนี่ยมันมีฟุบฟับฟุบฟับทั้งวันอ่ะเพราะนั้นก็ต้องมาดูว่าตรวจแถวแล้วเกินครึ่งไหม
อืม
ถ้ามั่นใจก็ ยอมให้ฝ่ายค้านอภิปรายเมื่อฝ่ายค้านอภิปรายมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อถึงจุดแล้วเนี่ยแล้วก็ยกมือเนี่ยถ้าแพ้ก็ต้องลาออกนะอันนี้เป็น step สองอันที่สามก็คือเมื่อท่านอยู่ครบแปดปีเดือนสิงหาเนี่ยก็ต้องมีการตีความว่าตามหลักการแล้วเนี่ยมันครบแปดปีเป็นนายกครบแปดปี เพราะว่าเจตนารมณ์ก็คือว่าไม่ต้องการให้ใครอยู่นานจึงร่างกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาร่างเองนะแล้วก็จะมาแก้บาลีเองเนี่ยคงยากนั่นก็อีกตอนหนึ่งคงไม่ทันในเอเปก
ฝันสลาย ไม่ทันเอเปก
ครับ เอานิดนิด
เสียใจด้วย
บางครั้ง ได้รับน้ำใจหลายทาง ก็ชื่นใจ
วันนี้ประยุทธ์ทำแพงประชาชนหมดแรงแล้ว คำถามสุดท้ายอยากจะถามคุณโทนี่นะครับ รัฐบาลหน้าไหวไหมครับ เหนื่อยไหมฮะ มีอะไรจะฝากถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไปไหมฮะ
ใคร ถ้า ถ้าใครบอกว่า เอ่อ แก้ง่ายผมว่าไม่ไม่จริงฮะแต่แก้ยากครับแต่แก้ได้ไหมผมเชื่อว่าจะแก้ได้
อืม
นะครับอย่างที่ที่ที่น้องอิงมาปรึกษาผมแล้วก็เขาใช้ความคิดทางเด็กรุ่นใหม่ใช้เทคโนโลยีอะไรเนี่ย และที่บอกว่าทำ dual track ทำอะไรต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจแบบ dual track อะไรพวกนี้ ผมผมฟังแล้วเอ้เขาท่าฮะผมเป็นคนชอบ reverse blend reverse mentor คือเรียนรู้จากเด็กนะฮะเพราะว่าเด็กใหม่ๆเนี่ยเขาวิธีคิดเขาแต่ว่าเราให้ความสุขุมรอบคอบให้ประสบการณ์เข้าไปดีฮะผมว่า ก็เป็นงานหนักฮะเป็นงานหนักเป็นงานหนักที่ที่เป็นที่ทำได้เป็นงานหนักที่ทำได้
สู้สู้เพื่อคนไทย ขอแทนคุณแผ่นดินสุดความหวังและความตั้งใจ เมื่อมีฝันก็ต้องเดินไป ให้สุดทาง ฉันจะเคียงข้างเธอมอบความหวังสร้างชีวิตใหม่นี่คือฝันยิ่งใหญ่ ของฉัน
ผมคาดเดาเอาว่า มันมีสามขั้นตอนที่ผมพูดว่าที่นายกต้องไปเชิญ ที่ขั้นตอนแรกก็ที่คือผู้ย้ำไปแล้วว่าก่อนที่ยี่สิบสองเนี่ยท่านนายกจะชิงยุบสภาก่อนเพื่อจะลงเลือกตั้งใหม่เนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่นายกคิดไว้ แต่ว่ายังไม่สามารถไปตีความว่านายกอยู่ได้เกินแปดปีหรือเปล่า เพราะว่านายกเขาสามารถนะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเขายังทำมาแล้วเลย
<laughs> ใช่
เลยไม่แน่ใจว่าคราวหน้าเนี่ยครบแปดปีแล้วอาจจะบอกว่าที่แปดปีเนี่ยยังไม่ได้เป็นนายกเลยเพิ่งเป็นนายกได้สองปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ นะฮะเขาก็ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือคืออะไรอ่ะ เรื่องกับระบบกระบวนการยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมัน มันแล้วแต่ แล้วแต่ว่า ตัดสินให้ใครอ่ะ มันก็ลำบากหน่อยแต่ว่า
ปาฏิหาริย์เยอะ
อันที่สองอันที่สองขั้นตอนที่สองที่ผมว่าเนี่ยก็คือขั้นตอนของการอภิปรายแล้วอาจจะมีบางพรรค จะไม่ไว้วางใจหรือเปล่า ถ้าไม่มีลำพังเสียงฝ่ายค้านอย่างเดียวไม่พออยู่แล้ว นะครับถ้ามีบางพรรคบอกไม่ไว้วางใจด้วยอย่างนี้ไม่ไหวรัฐบาลนี้ก็ ออกก็ก็โหวตไม่ไว้วางใจ นายกก็ต้อง ลาออกอย่างเดียวยุบสภาไม่ได้อันนี้ตามรัฐธรรมนูญ นะครับและขั้นตอนที่สามก็ที่ว่าไปตีความว่าเป็นนายกครบแปดปีหรือเปล่า นะฮะนี่ก็ แต่ถ้าท่านจะเอาตามป้อม ก็บอกว่าปลายปีจะยุบสภาแต่ว่าเป็นอำนาจนายกแต่ป้อมบอกไว้ก่อนนะฮะก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
หลังเอเปก
เราไม่รู้งงๆฮะตอนนี้ขนาดป้อมห้าม ห้าม ไม่เอาพรรคธรรมนัสมาร่วมกินข้าวด้วย แต่ขณะเดียวกันก็เลยไม่รู้ว่าตกลง เขาเรียกครอบงำหรือเปล่า หรือครอบครองหรือครอบครองไม่ไม่แน่ใจ
สำคัญครับพี่น้องสื่อมวลชนครับวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับที่จังหวัดอุดรธานี จะมีปาฐกถาพิเศษนะครับโดยท่านประธาน ที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและวัฒนธรรมของพรรคเพื่อไทย คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร จะ แสดงปาฐกถาพิเศษในหัวข้อเรื่องของก้าวต่อไปของครอบครัวเพื่อไทย ว่าเราจะ ก้าวต่อไปอย่างไรมีทิศทางอย่างไร ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนได้ช่วยติดตามครับครับ
ผมคิดว่าถ้ากระบวนการมันเดินมาถึงขั้นนี้มีคณะกรรมการที่มาจากในแต่ละสัดส่วนแล้วเนี่ย ถ้าในวาระสามไป มีกระบวนการไปคว่ำเนี่ยมันจะทำให้การเดินไปสู่ ไม่ว่าจะเป็นการ เลือกตั้งหรือว่าในอนาคตที่ต้องใช้กฎหมายนี้เพื่อเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป คิดอะไรนะครับจนมากเกินไปเพียงแต่ว่าให้กระบวนการมัน เดินหน้าไปให้เสร็จซึ่งผมมั่นใจว่าจะทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุด
และที่บอกว่าจะเสร็จในช่วงเดือนเมษาเพื่อขอเปิดวิสามัญนะฮะยังเป็นไทม์ไลน์นั้นไหมฮะ
ใช่ ถ้าถ้าเสร็จก็ต้องขอหารือกับทางทางท่านประธานรัฐสภานะครับว่าจะมีช่วงเวลาไหนที่จะพอ หาเวลาที่จะเป็นการเปิดสมัยวิสามัญทันหรือไม่อย่างไรแต่ว่ายัง เดี๋ยวขอดูก่อนเพราะว่าเพิ่งไปได้แค่สองสามมาตรา
แต่ณตอนนี้ยังมั่นใจว่ากฎหมายลูกจะผ่านสำเร็จไปได้ใช่ไหมครับ
มันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ครับแต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่าโดยกระบวนการมันไม่ควรที่จะถูก ไป ให้มีปัญหาสำหรับกฎหมายฉบับนี้เพราะว่าแต่ละฝ่ายก็ถูกตั้งตัวแทนขึ้นมาร่างแล้วแล้วกฎหมายมันเป็นมันเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการที่จะนำไปสู่การเลือกตั้ง
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นชัดเจนนะฮะทักษิณทำ single brain ขึ้นมานะครับในระยะแปดปีหลังจากที่หลบหนีออกจากประเทศไทยนะครับหลังจากที่โดนหมายจับในหลายคดีในกรณีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับทักษิณมีการเคลื่อนไหวเดินทางมาสิงคโปร์มาทับหน้าพบกับพรรคเพื่อไทยหลังจากนั้นนะครับก็มีการเคลื่อนไหวนะครับเพื่อไทยก็ตั้งโครงการครอบครัวเพื่อไทยขึ้นมาให้บรรดาสสไปทำการถ่ายรูปกับบรรดาแกนนำนะครับในชุมชนในหมู่บ้านต่างๆนะครับเพื่อที่จะบอกว่านี่คือ ครอบครัวของเพื่อไทยใส่เสื้อของเพื่อไทยมัดตาสังนะเป็นพวกของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดนอกจากนี้ก็จะให้อุ๊งอิ๊งนะครับลูกสาวของทักษิณเป็นลูกสาวคนโตเดินสาย นะครับไปทำการแสดงวิสัยทัศน์ไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอ้างว่าเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของคนรุ่นใหม่ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้น นะครับทักษิณก็บอกว่า นะครับจะต้องให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารและคนรุ่นเก่าอยู่ไม่ได้สุดท้ายคนรุ่นใหม่รุ่นเก่าที่ว่าเนี่ยนะฮะก็กลับกลายเป็นลูกของทักษิณนอกจากนี้ทักษิณยังบอกอีกนะครับว่านะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะไม่รอดนะฮะถึงการประชุมโอเปกหรอกยังไงก็ล่มก่อนการประชุมโอเปกอย่างแน่นอน ในเชิงงานสังเคราะห์มันอาจจะฟลุกก็ได้ฮะผมเรียนหุ้นส่วนไปแล้วว่าทักษิณเดินไปเดินมาเนี่ยยังไงเอาลูกขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนไม่ต่างจากช่วงของยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ต่างจากช่วงสมชายวงศ์สวัสดิ์ นะครับที่เขาเอาครอบครัวเข้ามานะเพื่อไทยก็คงเห็นชัดเจนถูกร้องเรียน เรื่องของการ เข้าแทรกแซงพยายามที่จะให้มีการแก้ไขกฎหมายลูกนะครับเรื่องของพรกเลือกตั้ง ให้สามารถเข้าแทรกแซงพรรคการเมืองได้แต่ก็ถูกตกไปนะครับคงเห็นชัดเจนว่าทักษิณต้องการเอาอุ๊งอิ๊งเนี่ย มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปอ้างคนรุ่นใหม่ปูทางทุกอย่างคนรุ่นมงรุ่นใหม่อ่ะ ก็คือครอบครัวชินวัตรนั่นแหละ นะครับประเด็นที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือตอนนี้เขาเดินเกมเหมือนอะไรเหมือนยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำเลย นะครับเตรียมพร้อมประกาศตัวนะคนที่จะมาลงเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปไปไปมามาก็คนในครอบครัวเขายิ่งลักษณ์ก็เป็นแบบนี้ นะครับแบบเดิมนะบอกว่ากลับประเทศไทยได้แน่นอนอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วฟลุกบอกว่าสุดท้ายหวังว่าจะไปเป็นรัฐบาลเองแล้วก็จะพาให้อุ๊งอิ๊งพาเขากลับบ้านก็คงเห็นชัดเจนทุกอย่างก็คงเห็นนัยยะเชิงนัยยะทางการเมืองชัดเจนมากขึ้น นะครับอย่างไรก็ตาม นะครับเรื่องนี้การเมืองก็เริ่มหนักขึ้นมาทันทีนะครับหลังจากที่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ประกาศ นะครับที่จะให้มีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครและ พัทยาสถานการณ์ทางการเมืองคุกรุ่นภาคใต้กลับมารุนแรง ทหารพลานถูกยิงถล่มไปสองชุดได้รับบาดเจ็บชุดครั้งละสี่นายสี่นายนะครับนั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับก็คงเห็นว่าสถานการณ์ทุกอย่างกลับมารุนแรงการเมืองก็เริ่มมีการลุกคือจะมีการเดินสายหาเสียงเตรียมพร้อมการเลือกตั้งแล้ว นะครับซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ย ในขณะที่บางคนสมศักดิ์ก็ไม่เห็นด้วยนะสมศักดิ์เทพสุทินก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการ จัดให้มีการเลือกตั้งหลังการประชุมโอเปกนะครับในขณะที่ฝั่งของพลังประชารัฐก็ยืนยันว่าอุ้ยอีกปีนึงนะนะอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนอีกปีนึงนะ จะครบก็คือเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะจะจะครบวาระเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งใหม่ ในขณะที่พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าอยู่ที่สถานการณ์ เรื่องยุบพรรคไม่ยุบพรรคในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ นะก็บอกว่าเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยนะขออภัยเรื่องของการ ยุบสภาเนี่ย นะครับก็อยู่เขาคิดเองว่าจะยุบสภาในเดือนสิงหาคมนะนั่นเป็นคำพูดของพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรแต่อย่างไรก็ตามเกมนี้น่าสนใจทักษิณยังบอกอีกนะครับว่าไม่รอดหรอกการประชุมโอเปก นะฮะไม่ถึงแน่นอนที่ผ่านมานะไปย้อนคำพูดของทักษิณทักษิณบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รอดแน่นอนเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่ไม่รอดแน่นอนในครั้งต่อไปก็บอกต่อมาบอกไม่รอดแน่นอนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็รอดมา ทักษิณบอกอีกกุมภาพันธ์หกห้าไม่รอดแน่นอนยังไงก็เจ๊งอภิปรายไม่วางใจโดยไม่มีการลงมติ นะยังไงประยุทธ์ก็ไม่รอด พลเอกประยุทธ์ <laughs> พลเอกประยุทธ์ก็รอดมานะครับจนถึงปัจจุบัน คราวนี้ทักษิณบอกอีกพลเอกประยุทธ์ไม่รอด แน่นอนการประชุมโอเปกเนี่ยผลการประชุมโอเปกมาเรียบร้อยประยุทธ์ก็ไม่รอด แน่นอน นะฮะ โอ้ หุ้นส่วนต้องพิจารณาเอาเองแล้วกัน นะแต่ที่ผ่านมาผมก็ยังคงยืนยันนะเรื่องการเลือกตั้งใหญ่มันจะครบวาระนู่นน่ะ มีนาคมปีหกหกนู่นน่ะ นะต้องพอจะเลือกตั้งครบวาระปุ๊บจะต้องใช้เวลาอีกสามสิบหรือสี่สิบห้าวันตามรัฐธรรมนูญนะครับตามพรบเลือกตั้งตอนนี้ในขณะที่ผมทำคลิปพรบเลือกตั้งเนี่ยนะฮะพรกเลือกตั้งก็ยังไม่ออกเลย นะยังไม่เรียบร้อยหรือซ้ำไปต้องใช้เวลาอีกนานนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้ถึงเดือนสิงหาคมยังไม่มีเลือกตั้งมันยังลากกันมายาวนะครับในขณะที่ประชาธิปัตย์ก็หักพลังประชารัฐขึ้นมาคุมเกมเพื่อหวังจะแก้กติกาเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบในการเลือกตั้งครั้งต่อไป นะแต่อย่างไรก็ตามในประชาธิปัตย์ก็เลือดไหลออกเรื่อยๆเอกนัฏพร้อมพันธ์นะก็ ลูกชายของกำนันสุเทพก็ลาออกจากประชาธิปัตย์อยู่มา เจ็ดแปด ปีก็ลาออก นะครับอีกหลายคนก็ทยอยลาออกหลังจากที่พีรพันธ์ลาออกก็ทยอยลาออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์กำลังเดินเกมพลาดก็หวังว่าเออจะเป็นคนมาแก้กฎหมายบัตรเลือกตั้งสองใบแล้วจะได้เปรียบผมเรียนย้ำนะไอ้เกมบัตรเลือกตั้งสองใบ ไอ้เกมเลือกตั้งสกสผู้ว่ากทมในช่วงระหว่างนี้ เป็น negative sum game ผลที่ออกมาฝั่งรัฐบาลจะเป็นลบไม่เชื่อคอยดู ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตราพระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้นสูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรารักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทยหัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทย ให้ประชาชน